คาเฟ่ดอกไม้ทุกคนที่แบบว่าหน้าร้านก็จะมีดอกไม้ในร้านอาจจะมีดอกไม้ห้อยลงมาเป็นมุมที่แบบถ่ายรูปแล้วตะมูตามีมากแน่นอน นี่ดูมุมถ่ายรูปเขาน่ารักปะ มุมนี้ต้องละไหม ไม่เคยกินสมูทตี้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าสดชื่น ทุกคนคือขนมหวานอร่อยมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ อืม อืมอร่อยมาก
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง Snook Channel เย้ เรากลับมาเป็นสาวคาเฟ่อีกหนึ่งครั้งหลังจากที่นุกห่างหายจากการทำไม่ หลังจากที่นุกห่างหายจากการไปคาเฟ่มาเป็นระยะหนึ่งเลยนะทุกคน ถ้าดูดีๆช่องนุกเนี่ยพากินอย่างเดียวเลยช่วงเนี้ยไม่ได้ไปแบบคาเฟงคาเฟ่คาใจแปะพิกัดคาเฟ่ใหม่สุดคิ้วเลย เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่มันแบบเฮ้ยถูกต้องเข้าใจปะแต่วันนี้มันมีแล้วทุกคน เพราะว่าหนูก็ไปเจอมาคาเฟ่หนึ่งซึ่งน่ารักตะมุตะมีมากเขาเป็นคาเฟ่ดอกไม้ทุกคนที่แบบว่าหน้าร้านก็จะมีดอกไม้ในร้านอาจจะมีดอกไม้ห้อยลงมาเป็นมุมที่แบบถ่ายรูปแล้วตะมุตะมีมากแน่นอน ก็เลยคิดว่าจะต้องแล้วไหม นอกจากเขานะคะ จะมีมุมถ่ายรูปที่น่ารักแล้วเนี่ยเขายังมีเครื่องดื่มที่เป็น signature ของเขาก็คือสมูทตี้นะทุกคน ก็ไม่ค่อยได้กินสมูทตี้เท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เราจะลองชิมกันว่าเมนูสมูทตี้ของเขาเนี่ยมันจะแบบ healthy health ใจแค่ไหน ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูในร้านดีกว่าว่ามันมีอะไรน่ากินบ้าง นี่เมนูของเขานะคะ มีสมูทตี้ มีกาแฟด้วย มีโซดา มียูสุ มีชา ชาไทย ชาเขียว สมูทตี้แนะนำเป็นตัวไหนบ้างอะ
ขายดีจะมีเป็นตัวเยบิล่าไฮเดรนเยียค่ะ แล้วก็จะมี Morning Glory
เอา Morning Glory ก็ได้
ได้
แล้วก็เป็นชาเขียว
ชาเขียวเย็นนะคะ
อย่างละแก้ว ค่ะ ทุกคนดูดอกไม้น่ารักมาก อันนี้คือดอกไม้สดเลยปะ ไม่ อันนี้คือดอกไม้ปลอม โอ้อันนี้ดอกไม้ปลอมมากนะทำไมสวย นี่ดูมุมถ่ายรูปเขาน่ารักปะ มุมนี้ต้องละไหม เนี่ยทุกคนเราได้คิวที่ สี่สิบห้า นะ เราหมดไปทั้งหมด สามร้อยห้า บาท สามเมนู เดี๋ยวมาลองชิม ได้เมนูมาแล้วเป็น Morning Glory เขาบอกว่านี่นะ มีส้ม มีอะไรบ้างวะ แต่ที่แน่ๆอันนี้มีใส่คอลลาเจนนะเติมคอลลาเจนให้ผิวแป๊บ ส้มอ่ะ คนอะเยอะมากทุกคน เห็นคนในร้านปะ ร้านอะค่อนข้างแบบพื้นที่จำกัดมาก แบบแทบจะไม่มีที่นั่งอะคือแบบว่ามาก็คือถ้าคนเยอะก็ต้องยืนรอ เป็นแบบว่ามุมทุกมุมในร้านก็คือต้องรอคนเขาแบบไม่มี ถ้าเราอยากได้รูปที่ไม่มีคนจริงๆอะไรเงี้ย ไม่เคยกินสมูทตี้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าสดชื่น อืมมันมีความส้มๆ มันมีความแบบสตรอเบอรี่ป่ะยังไม่รู้อะแอปเปิ้ลเนาะที่จอดรถนะคะ ก็จอดหน้าร้านได้เลย ทุกคนจะเห็นว่าคนอะเริ่มมาเรื่อยๆเลย เนี่ยทุกคนเห็นปะมันจะมีความแบบข้างในเป็นดึบๆอะแต่มันดึบๆมากเลยแบบว่ามันมีเหมือนแบบอะไรเด้งๆตรงกลางใช่ปะแล้วก็ข้างบนก็เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเรียกไม่ถูกแต่อร่อย ทุกคนคือขนมหวานอร่อยมาก อันนี้มันคืออะไรอะชีสเค้กคาราเมล ทุกคนมาลองชีสเค้กคาราเมลอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยมาก คือมันจะมีความแบบ อร่อยมากลืมถ่ายรูปอีกแล้ว กินไปแล้วครึ่งหนึ่งอะแต่อร่อยจริง อร่อยว่ะ คือมันเออ มันหอมคาราเมลมากเลยอืมเค้กอร่อยมาก คือเค้กอร่อยมาก ทุกคนมาลองนะ คาราเมลชีสเค้กอร่อยมากๆ ชีสเค้กคาราเมล อืม อืมอร่อยมาก สมูทตี้กินแล้วสดชื่น แต่ว่าชีสเค้กคือแบบดี เดี๋ยวยังไงนะคะ เราว้าวกับของกินมากพอแล้วอีกละคำ เราไปดูมุมถ่ายรูปกันดีกว่าว่ามันจะมีมุมถ่ายรูปไหนบ้าง คือที่นี่ไม่มีกิจกรรมอะไรนะ นอกจากให้มาถ่ายรูป อ๋อเขามีจัดดอกไม้ด้วยด้วย รับจัดดอกไม้ ใครอยากแบบมาซื้อดอกไม้จัดช่ออะไรเงี้ยก็สามารถมาได้ เดี๋ยวไงไปดูมุมถ่ายรูปกันดีกว่าว่าเราจะได้มุมถ่ายรูปมุมไหนบ้าง เผื่อใครนะคะ อยากมาถ่ายรูปตามจะได้เอามุมเนี่ยไปเป็น reference ในการถ่ายรูปได้ นี่อะทุกคนเขาก็จะมีดอกไม้ปลอม ตอนแรกหนูคิดว่าจะเป็นดอกไม้จริง เปล่าดอกไม้ปลอม มุมนี้ก็คือน่ารักมาก เห็นปะโอเคทุกคนเราออกจากร้านมาแล้ว คือมุมที่เราได้ก็คือมุมตามนั้นเลย คือจะบอกว่ามุมน่ารักมาก อยากให้แบบใครที่ชอบสายถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแต่งตัวแนวหวานๆน่ารักน่ารักมาถ่ายได้เลยเว้ย คือดีต่อใจสุดๆ แล้วก็พวก prop ถ่ายรูปใช่ปะเราสามารถหยิบของเขาอะมาถ่ายได้เลยดอกไม้มีให้เลือกหลายแบบ แต่ว่าเป็นดอกไม้ปลอมนะ สภาพดูสภาพหนูดิ เออ นั่นแหละก็ส่วนเมนูนะคะ เครื่องดื่มอะสมูทตี้อร่อยจริงสดชื่น รู้สึก fresh ขึ้นหลังกินอะไรเงี้ย แต่หลังกินพักหนึ่งนุกก็คือเข้าห้องน้ำนะ คือระบบขับถ่ายดีขึ้นอัตโนมัติเลย ส่วนเอ่อขนมชีสเค้กนุกแนะนำมากทุกคนมันอร่อยมาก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 เราหมดไปวันเนี้ยสามร้อยกว่าบาทแต่ชีสเค้กคือโคตรอร่อย คืออยากให้ทุกคนนำมากินชีสเค้กดู ถ้าใครอยากมานะคะ เดี๋ยวนุกแปะพิกัดไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครชอบคลิปนี้นุกฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด Super Thanks ด้วย คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนรอติดตามเลย บ๊ายบาย